สวัสดีค่ะ พบกับช่อง FC หมอลำมาแรงกันอีกเช่นเคยเนาะค่ะ กลายเป็นกระแสที่แฟนๆ ได้ให้ความสนใจกันอย่างหลาย หลังเพลงพิมรดา นักร้องสาวในวงหมอลำชื่อดัง ก็คือแพรวพราวแสงทอง ออกมาไล่ชี้แจง ถึงเหตุผลการตัดสินใจลาออกจากวง โดยเพลงพิมรดาได้เผยว่า ที่ผ่านมาได้รับ feedback จากแฟนเพลงมาโดยตลอด ทั้งเรื่องเสียงฮ้องที่ถูกวิจารณ์ว่าฮ้องบ่ม่วน หรือว่ายังดีบ่พออ่า ซึ่งทุกเทื่อที่มีการไลฟ์สดก็มักสิเจอคอมเมนต์ลักษณะนี้อยู่เสมอเฮ็ดให้เจ้าโตนั้นรู้สึกหนักใจลำบากใจอ่ารวมถึงผู้บริหารวงก็ได้รับผลกระทบแบบนี้คือกันก็ด้วยเหตุผลนี้ เพลงพิมรดาจึงตัดสินใจขอลาออกจากวง เพื่อที่จะให้โอกาสเจ้าของ ได้กลับไปพัฒนาศักยภาพ ให้แข็งแรงขึ้นกว่าเก่า พร้อมย้ำว่ายังคงบ่ขอเปิดเผยชัดเจน ว่าสิย้ายไปอยู่กับคณะหมอลำวงใดอีกต่อไป และการประกาศในเทื่อนี้เฮ็ดให้แฟนเพลงจำนวนหลาย ต่างก็เข้ามาให้กำลังใจ พร้อมกับขอให้เจ้าโตนั่นกลับมาอย่างมั่นใจ อ่า เจ้าโตกลับมาแบบแข็งแรงกว่าเก่าในอนาคตก็ให้กำลังใจเนาะ ส่วนทางด้านคนที่ปลุกปั้นน้องเพลงพิมรดามาเนาะเฮาก็พอสิฮู้ว่าเป็นไผ เพราะว่าเพลงพิมรดามีชื่อเสียง เกิดขึ้นได้นี่ก็เกิดจากผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เนาะที่ตอนนั้นผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เป็นคนปั้นขึ้นมา และก็ไปหาเพลงให้อาจารย์บิ๊กภูมิลินทร์เป็นคนแต่งเพลงให้เนาะก็ปลุกปั้นให้โด่งดังขึ้นมามีชื่อเสียงขึ้นมาเนาะค่ะ อ่ากะเพลงของเพิ่นที่ว่าเพิ่นดังก็คือเพลงฮ้อยใจบั้งไฟแสนเนาะที่นี่ก็น้องเพลงก็เลือกว่ามาอยู่วงกับแม่แพรวเนาะเพราะว่าเป็นวงใหญ่หนูมักหมอลำอ่าหนูมักเป็นหมอลำน้องเพลงก็ออกมาเว้าเนาะอ่าที่นี่เรื่องประเด็นที่ว่าน้องเพลงลาออกจากวงแพรวพราวแล้วก็ได้ถูกโยงไปถึงผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ มีการสัมภาษณ์ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ ถามถึงความคิดเห็นอ่าเพราะว่าบางคนก็สงสัยว่าถ้าน้องเพลงออกมาแบบนี้ มีโอกาสบ่ที่สิกลับไปหาผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์อีกอ่าผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์สิให้โอกาสน้องบ่หรือจั่งใดเนาะก็ผู้สื่อข่าวเขาก็ไปสัมภาษณ์ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ โดยสัมภาษณ์ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ว่า กระแสน้องเพลงลาออก ถ้าเขามาสมัครกับเฮา เฮาสิรับบ่ อ่า ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ตอบว่า อาจสิยังเนาะ ร่วมงานได้ แต่ถ้าอยู่ในเครือบริษัทเดียวกันก็คงสิบ่ได้ ก็คือยังบ่ทันรับเนาะค่ะ อ่า หลังจากที่ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เพิ่นก็เว้าแบบนี้เนาะ ก็มีความเห็นทั้ง ทั้งทางของฝั่งชาวโซเชียลเนาะค่ะ อ่า FC ของผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ หรือว่า อ่า FC ฝ่ายใดก็บ่รู้เนาะ เขาก็มาคอมเมนต์กันแสดงความคิดเห็น โดยเราสิยกบางส่วนเนาะค่ะ ที่เขาแสดงความคิดเห็นมาเนาะ อ่า ความคิดเห็นนี่ก็บอกว่า บ่รับนะคะ ตอนดังก็ยังบ่รู้คุณ อ่า เว้าถึงบอสบิ๊กก็ยังบ่เว้าถึง เขาส่งเสริมให้เธอดัง บุญคุณต้องตอบแทน แต่บ่มีจากเธอเลย บ่มีเสียงจากเธอ ไม่ค่ะ บ่รับค่ะ อีกคนหนึ่งก็ว่าจั่งซี้ น้องเพลงเลือกที่สิอยู่กับแพรวพราวตั้งแต่แรก ทั้งที่ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์จ้างอาจารย์บิ๊กภูมารินทร์แต่งเพลงฮอยใจบั้งไฟแสนให้ ให้ฮ้องจนโด่งดังเป็นศิลปินคนแรกในค่ายโตเกียวมิวสิก แต่ความกตัญญูรู้คุณกลับบ่มีเลย บ่ว่าสิปีใด คือวันเกิดคนอื่นเขาก็ยังมาอวยพร หรือว่ามาเยี่ยมมาหาบ้าง อย่างน้องคอปเตอร์ก็ได้มาไหว้ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เสมอ แต่น้องเพลงหวังที่สิอยู่กับหมอลำซิ่งวงใหญ่ของแพรวพราว เมื่อเฮาออกจากวงแพรวพราวแสงทองแล้ว หากสิกลับมาก็อย่ารับเลยค่ะ อ่า อีกคอมเมนต์หนึ่งว่าบ่ต้องเชิญร่วมงานอิหยังทั้งสิ้น ให้เขาเดินตามฝันที่อยากเป็นตามสบายใจเลยค่ะ อ่า ให้อภัยเด็กเถอะค่ะ เพราะว่าวุฒิภาวะของเขาก็ยังน้อย มองน้องในแง่ดีสิคะ เขาหน้าตาน่าฮัก แก้วเสียงเขาดี ปรับปรุงได้ เสียงที่ไหล อนาคตเขาอาจสิกลับมาดังเป็นพลุอีกนะคะ อ่า นี่ก็คือบางส่วนเนาะค่ะ ที่เขาก็คอมเมนต์กันเนาะ ก็ส่วนมากก็สิคอมเมนต์ในทางที่แบบว่าบ่อยากให้เขามาอีกเนาะ ทีนี้ประเด็นนี้จบไปแล้วก็ยังบ่วาย มีประเด็นดราม่าเกิดขึ้นเกี่ยวกับน้องเพลงอีกเนาะค่ะ อ่า ดราม่าของน้องเพลงก็คือน้องเพลงมีปัญหากับครอบครัวเนาะค่ะ ก็คือปัญหากับคุณแม่เนาะ ปัญหาดราม่าที่ว่านี่ก็เป็นเรื่องเงินเงินทองทองเนาะ อ่า โดยทางด้านของ อ่า น้องเพลงเพิ่นได้ออกมาเนาะ ออกมาประกาศผ่านทาง เฟซบุ๊ก ของเพิ่นว่า อ่า ตั้งแต่ต่อไปนี้หากคุณแม่ของหนูทักไปยืมเงินไผ หนูขอบ่รับผิดชอบ และก็บ่ชดใช้แทนทุกกรณีนะคะ ซึ่งข้อความดังกล่าวเนาะค่ะก็ได้สะท้อนถึงปัญหาภายในครอบครัวที่อาจสิส่งผลกระทบต่อชื่อเสียงและก็ความน่าเชื่อถือของเจ้าของจนต้องออกมาประกาศล่วงหน้าเพื่อที่สิบ่ให้ไผนั้นถูกเข้าใจผิดหรือว่าได้รับความเสียหายจากการถูกยืมเงินโดยอ้างความสัมพันธ์ใกล้ชิดกับน้องเพลง และก็หลังโพสต์ของน้องเพลงถูกเผยแพร่ออกไป แฟนคลับก็ต่างพากันคอมเมนต์ส่งกำลังใจให้น้องเพลงจำนวนหลายพร้อมชื่นชมที่กล้าออกมาแสดงจุดยืนอย่างตรงไปตรงมาเพื่อป้องกันทั้งเจ้าของและกับแฟนเพลงจากปัญหาที่เกิดขึ้น ส่วนทางด้านของคุณแม่ของน้องเพลงพิมรดาก็ได้เคลื่อนไหวแบบเดือดเลยค่ะถ้าเพลง คือลูกสาวออกโหนกระแส หลังดราม่าโพสต์บ่รับผิดชอบนี้ ถ้าเพลงสิเก่งขนาดนี้แม่แม่ฮู้ว่า โดยที่มีคนอื่นหนุนหลังไปโหนกระแสดีบ่ แล้วก็ยังโพสต์ต่ออีกว่า แม้แต่ชีวิตแม่ก็ให้เจ้าได้เจ้าคือเฮ็ดกับแม่แบบนี้ซ้ำบ่เคยเคารพอ่าและก็ว่าแล้วหนูเป็นหยังถึงท้าทายแม่ตลอดเป็นหยังเลือดในอกแม่ แม่เคยขอหนูบอกหนูว่าอย่าเพิ่งมีแฟนขอให้ผ่านไป สองถึงสาม ปีได้บ่แล้วหนูก็ตอบตกลงพ่อแม่บ่ได้ไปกับหนูเหมือนวงเก่า เหตุผลนี้ด้วยแม่นบ่ที่เฮ็ดให้หนูเปลี่ยนไป สิมีไผก็บ่ควรลืมแม่เด้อลูก แต่นี่ไปบ่ถึงสองเดือนเฮ็ดกับแม่กับพ่อกับครอบครัวเฮาได้จั่งใดเพลงอ่าเฮ็ดได้จั่งใดเพลงว่าจั่งซั้น ส่วนทางด้านของเพจดังเนาะค่ะเพจอีกี้ของแท้แอปแอเนาะก็ได้ออกมาโพสต์คือกันค่ะถึงประเด็นของน้องเพลงเนาะโดยได้โพสต์บอกว่าหูซึกคิดหนัก พ่อแม่รังแกฉันแม่แบบใดปล่อยคลิปปีกว่าที่แล้วออกมาฆ่าลูกแม่ของเพลงพิมรดาปล่อยวงจรปิดซึ่งในคลิปเป็นซีนเรียกน้ำตาที่ลูกว่าแม่ว่าสันดานสัตว์สตอเหตุพ่อแม่ไปขอเงินแฟนคลับหลายคนติดหนี้ให้ลูกตามใส่จนลูกสติแตกหลุดด่าไปแม่ใหญ่นิลุยและกับผู้จัดการเลยต้องประชุมสายคุยกันตามคลิปอีแม่เอ๋ยอยากได้เงินลูกแต่ประจานลูกมุกแงอ่า แต่กะได้มีทางฝั่งของ อ่า ของเพลงพิมรดาเนาะค่ะก็คืออ่าทางฝั่งในกลุ่มของเพิ่นเนาะค่ะบ้านฮักน้องเพลงเนาะได้ออกมา ชี้แจงถึงประเด็นนี้กันเนาะค่ะ ได้ออกมาโพสต์ถึงสาเหตุเนาะที่น้องเพลงบ่ได้ให้เงินแม่เพราะอิหยังโดยบ้านฮักได้โพสต์ว่า กะเล่นเที่ยวยืมเงิน เอฟ ซี ไปทั่ว สดใส่แทนให้บ่จบบ่สิ้นความอดทนมันก็มีขีดจำกัดเรื่องด่ากะกราบขอขมาแล้ว พ่อบ่ได้ดังใจก็เว้าเรื่องเดิม อันนี้ก็คือข่าวข่าวประเด็นดราม่าของน้องเพลงเนาะค่ะ อ่าสำหรับคลิปนี้เฮาก็นำเสนอข่าวให้ท่านผู้ชมฟังแต่เพียงเท่านี้เนาะค่ะ ถ้าเฮานำเสนอผิดพลาดไปประการใด หรือนำเสนอบ่ดีก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ